ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม เอ เอ กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ไอ ดี เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลย ซึ่งตัว เอ็ม วี พี อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย
เออ ปิดขี้เกียจอะก่อนที่จะเกลือเราต้องปิดขี้เกียจกัน
มาพร้อมที่จะเกลือหรือยังเฮ้ยอ่าแล้วท่านี้ติดด้วยโดนอย่างนี้โดนอย่างนี้อย่างนี้ถึงมันเป็นบอกว่าลางที่ดีนะมาสองหมื่นสี่ reroll ที่สุ่มวันนี้ก็จะมีเปิดโน้ตแป๊บนึงตัวที่สุ่มวันนี้ก็จะมีนี่มีกอลลี่กอลลี่ใหม่ยังไม่ได้ทำเบนิมารุพัดแก้มือเอาไปลงหอโทชิโร่ไว้ลงหอเซเบอร์อาจจะสุ่มมั้งแล้วก็ซันจิเจนอสสี่เจ็ดตัวขอได้สักสี่กิจก็พอใจแล้วจากสองหมื่นสี่อ่ะไม่หวังอะไรเยอะเลยสี่กิจพออัปเดตนี้ส่วนตัวที่เหลือมันกลางหมดเนาะใช่ปะนอกจากเบนิมารุมันไม่มีตัวอะไรเก่งเนาะมีแค่กอลลี่กับเบนิเนาะเกลือเออเกลือดูไว้นี่มีนี่นับไปเลยเอางี้ถ้าเจ็ดตัวนี้เจ็ดตัวนี้เหรอเซเวอร์ก็เฉยๆว่ะอันนี้แค่แค่กิจออกเจ็ดตัวอะถ้ากิจแตกเจ็ดตัวเดี๋ยวแจก Battle Pass ฟรีอะเคลียร์ปะใครแช่งเกลือก็สมน้ำหน้าไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวค่อยไม่ได้ Battle Pass กิจเจ็ดตัวกับคูณสี่ปลอมไม่มีหรอกคูณสี่ปลอมอะเอางี้เรามาเพื่อทำลายสถิติเว้ยล่าสุดที่สุ่มไปเท่าไหร่นะหมื่นหมื่นโลได้กิจหนึ่งตัวรอบนี้ไปสองหมื่นหนึ่งตัวปะให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่มันจะดีอยู่แล้วอวตารมาหนึ่งอะแต่ตัวนี้มันเป็นกอลลี่ดิมันต้องเอากิจอะดิอวตารมันไม่จบอะดิตอนนี้อวตารหนึ่งนับนะเอาเอาอวตารนับก็มากี่ตัวแต่อย่าได้กิจเจ็ดตัวถ้าไม่ได้กิจเจ็ดตัวก็ไม่แจกอะไม่ได้พาร์ทอะเออก็แค่นั้นแหละเราจะหายเป็นหวัดไปนะแล้วใครได้ยินเสียงฟึดๆก็ sorry นะจ๊ะเป็นหวัดอยู่เอางี้เดี๋ยวไปเติมน้ำรอกลับมาไงก็กินแน่นอน
A few minutes later.
โอ้ป่วยก็ป่วยฮีโร่ก็ต้องซุ่ม เกมมันเห็นแก่คนป่วยไปไปหนึ่งตัว เหลืออีกหกถึงจะได้ Battle Pass ฟรี ตัวต่อไปก็เบนิมารุ let's go ยาเซิร์ฟดีไหมยาเซิร์ฟเดียววะเฮ้ยแต่ท่านี้มันมงคลว่ะ ท่าแบบว่ากด emote แล้วมันเดินได้เนี่ย มันไม่ได้มีบ่อยๆดิ งั้นต่ออะไรกันช่างมัน ปล่อยเป็นเรื่องของเซิร์ฟแล้วกัน เราเน้นดวง ซึ่งไม่มีอยู่แล้ว เฮ้ยอวตารมาอีกหนึ่ง กำลังขุดเจอเพชรแล้วทิ้งเลยอ๋อ ไอ้นี่ใช่ปะมีภาพภาพมีมที่แบบว่าขุดเพชรกับคนขุดต่อคนที่ไม่ขุดต่อใช่ไหม น่าสนใจน่าสนใจ ฟาร์ม reroll จากไหน ฟาร์มจากอินครับ ฟาร์มจากอินข้าจะเอา reroll อย่างเดียวนะ ลงอิน ใช้สองรหัส ลงอินใช้สองรหัส เออเดี๋ยวระหว่างกดอยู่เดี๋ยวจะบอกว่า วิธีฟาร์ม reroll อ่ะอ่ะบอกสั้นๆนะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดตามช่องโกยมอนได้ เพราะช่องนั้นเขาเป็น คนเผยแพร่สูตร ก็อย่าลืมไปกด sub ไปดูช่องเขาด้วยวิธีฟาร์ม reroll ที่ได้ขนาดเนี้ยก็คือใช้สองรหัสสองรหัสนะ ถู ถูรหัสรหัส กองอยู่ไหนวะรหัสหนึ่งก็คือ ไอ ดี เราอีกรหัสหนึ่งเป็น ไอ ดี ไก่หรือเป็น ไอ ดี ที่เราเล่นไว้ก็ได้ ก็เอาไปลงอิน หาว่าลงอินด่านไหน ลงด่าน ด่านไหนก็ได้ จริงๆนะด่านไหนก็ได้ แต่ถ้าให้ชัวร์ก็ลงด่าน Trailer Park แต่ถ้าใครอยากได้ Pearl ก็ไปลงด่านใหม่ ด่าน story ล่าสุด และลงเป็นอินโหมด Nightmare ห้ามลง normal นะต้องลงเป็น Nightmare ทำไงก็ได้ให้เล่นถึง wave ร้อยร้อยอะไรนะร้อยหกปะไม่ร้อยห้าก็ร้อยหกอะทำไงก็ได้เล่นได้ถึง wave ร้อยหกเราจะได้ reroll สองรหัส รหัสหนึ่งจะได้ยี่สิบสองอีกรหัสหนึ่งจะได้สิบสี่ แต่ถ้าเราลงไม่ถึง wave ร้อยหก รหัสหนึ่งเราจะได้ยี่สิบสอง reroll อีกรหัสหนึ่งก็จะได้เจ็ด reroll ซึ่งมันสุ่มถ้าเราใช้โปรแกรมฟาร์มเดียวกัน อย่างเช่นมูมูสองจอ หรือเลฟิงเกอร์สองจอ หรือ ยู จี สองจอ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคอนโซลเดียวกันอะสองจอ มันก็จะสุ่ม แต่ถ้าเราฟาร์มแยกกันจอหนึ่ง ยู จี อีกจอหนึ่งมูมูอีกจอหนึ่งเลสแล้วก็ดูว่ารหัสไหนได้ reroll ยี่สิบสองบ่อยสุด ก็เอารหัสนั้นเป็นรหัสหลัก ก็ เอารหัสนั้นเป็นรหัสหลัก
Thanks for the donation.
บอกแค่นี้นะใครถามไม่ตอบนะ
Nuaydon ไทยไปแหนมใครหล่อสุด
เฮ้ย แหม donate ยี่สิบกี่ก็ต้อง no name สิครับ บอกแค่รอบเดียวนะถ้าใครอยากรู้ไปดูช่องโกยมอนมาสเตอร์ เพราะช่องนั้นเป็นคนแจกสูตร ใครถามอีกไม่ตอบนะยิงกันนะ ใครถามแบบ reroll ฟาร์มไงไม่ยอมที่ไม่ตอบนะยิงนะ บอกแค่รอบเดียว จดกันเอาเอง หรือตอนนี้อีเวนต์มันใกล้หมดยังอะอย่างอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์แพทริกเนี่ยก็ฟาร์มได้นะ แต่ถึงมันจะไม่เยอะเท่าอินก็เถอะ อินมันเน้นได้พวก ของอัพเวล เวลตัวละคร stat แล้วก็ reroll แค่นั้นนะเน้นแค่สามอย่าง ส่วนถ้าฟาร์มตอนเนี้ยฟาร์ม Patrick Day ใช่ไหม เราจะได้หนึ่งเลย pearl pearl ธรรมดาที่เอาไว้สุ่มอะที่มันจะอยู่แค่สามวันอะอันนั้นได้โคตรเยอะ เยอะมากๆลืมทำคลิปด้วยเพราะว่าไม่ว่างติดเรียน ลืมทำคลิปบอก แล้วก็เอ่อนั่นแหละ ถ้าลงฟาร์ม Patrick Day ใช่ไหมเรา ได้
Thanks for the donation.
ตกตกวันละ เกือบพันหนึ่งเลยมั้ง
รีโรฟาร์มไงคะวันหนึ่งเยอะๆ
ไม่ตอบแล้วยิง donate มาสิบบาทก็ไม่ตอบ ทำไมมากพอตะกี้พูดงานนะ Patrick Day ใช่ไหม Patrick Day มันก็จะได้แคปซูลด้วยได้ pearl ด้วยได้ reroll ด้วยได้ essence essence ป่ะเออ essence ด้วยก็คุ้มใครปล่อยฟาร์ม raid ไว้ตอนอัปเดตแพทริกก็รวยอยู่อาจจะไม่ได้รวย reroll อย่างเดียวแต่ได้ไอ้นี้เพิ่มด้วยเขาเรียกอะไรวะ essence shard อ่ะ shard ที่คนบ่นว่าหาไงเยอะๆอะ shard เนี่ยอีเวนต์เนี้ยควรแบบลง raid คิริโต raid อะไรก็ได้แล้วแต่เราอะ raid ไหนจบไวสุดก็ลง raid นั้นอะแบบได้ pearl ด้วยเออใครวะตูน่าช่องตูน่ามันฟาร์มฟาร์ม raid ไว้อะแล้วมันมีเหรียญอยู่สามหมื่นมั้งเหรียญเหรียญ clover อะแล้วมันเอาไปแลกได้ pearl มาเท่าไหร่ร้อยกว่ากันอะก็คิดดูอะสุ่มมันแค่ไหนอะ pearl ร้อยหนึ่งอะอยู่ดีทีมก็เก่งแบบไม่รู้ตัวแต่ตัวเนี้ย reroll มันจะดูดกันไปละ พอๆกันเพลงไม่นัวเลยโผดมาโลนโผดมาโลนโผดมาโลนเพิ่งทำ godly ลูฟี่เสร็จควรทำอะไรต่อเดทำไมทำลูฟี่เป็นตัวแรกอะแต่ก็ได้นะลูฟี่เสร็จเหรอซอนจินวูเลยปะซอนจินวูจบจบ ทรงทรงเสร็จแล้วก็จินโมริ แล้วก็ใช้สองตัวนั้น combo กันอะทรงกับจินทรงจินทรงจิน ไปด้วยกันไปได้ไกล ได้ออกกิจมันยังไงวะ สถิติเขามีไปทำลายแต่ไม่ต้องทำลายบ่อยก็เด้ ตัวที่ห้านี่ไม่ควรแล้วนะ ปะ กิดมากิดมาเหอะลูกพ่อเอ้ยกิดมาเหอะลูกพ่อ กิดมาเถอะ อย่าเลยตัวละหมื่นอ่ะพอแล้ว ตัวละพันพอ ฟาร์มวิโลอินจำเป็นต้องใช้สองจอสูตรใช่ไหมวางตัวไงก็ได้ก็อย่างที่บอกเล่นไงก็ได้ วางไงก็ได้ให้ถึง wave ร้อยหก เอาตัวอะไรมาก็ได้
Thanks for the donation.
ตัวมันไม่จำกัดอยู่แล้ว ทำก็ได้เล่นได้ถึง wave ร้อยหกอะ
ไอยาแอคเยอะครับไม่ได้หล่อ
ไม่แม่ ไอคน donate เนี่ยหล่อมากมั้ง ใคร donate วะ อย่าให้รู้นะ วัดเลยไหมไอคน donate เนี่ยวัดปะ ฟาร์มอินไอดีไก่ต้องวางตัวไหมหรือเฉพาะวางแค่ไอดีหลัก ถ้าไอดีหลักแบกไหว เหมือนเดิมก็จะตอบเหมือนเดิมว่าทำไงก็ได้ให้ไปถึง wave ร้อยหกไม่มีเงื่อนไข เล่นไงก็ได้ ให้ถึง wave ร้อยหก แค่นั้นเลย จะ ทำ godly หลายตัวแต่ไม่มี
Thanks for the donation.
shard ตูน่าเทมเพลตเนี่ยสอนสอนหาแล้ว
ก็หล่อพอตัวไอดำวัดได้
ที่ดำเพราะว่าไม่ได้เปิดไฟเฉยๆแหละเออ มานามันโหนกแล้วเราเนี่ย เอางี้ค่าอีกหกร้อยไม่ออกเปลี่ยนเซิร์ฟนะ เดี๋ยวไปดูดวงเซิร์ฟคืนละ ไม่ไหวว่ะได้กินเกลือหกแถวนี้ว่ะ อุ๊ย ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่ได้มาทำลายสถิติว่ะ เหมือนว่าวันนี้จะไม่ได้ทำลายสถิติว่ะ หรือวันนี้จะเปลี่ยนสถิติใหม่เป็นสุ่มได้กิจเยอะสุดในรอบครึ่งปีหรือปีหนึ่งวะไม่เคยสุ่มได้เกินสี่ตัวเลยอัปเดตหนึ่ง อืม อาหรืออาหรือโอเคตัวที่อยากได้ครบแล้วต่อไปเป็น ทัดก็อ่านั้นสุ่มตัวง่ายๆก่อนแล้วกันเอาเป็นจีนอสเอาจีนอสเอากิจพอเอ้ยไม่ใช่เอากิจพอเอาอวตารพออวตารพอกิจเจ็ดตัวจริงอย่างที่บอกถ้าได้กิจเจ็ดตัวก็แจกไปเริ่มพาร์ทไปเลยแจกฟรีไปเลยถือว่าลมดีวันเนี้ยถ้าได้เจ็ดตัวนะแต่เอาจริงๆอะสองหมื่นเนี่ยควรได้อย่างอย่างต่ำสิบตัวนะถ้าว่ากันแล้วอะสองหมื่นอะอย่างอย่างน้อยมันต้องสิบตัวนะเจ็ดที่ถือว่า soft ไปแล้วนะหักล้างกับดวง Nuaydon นะเออรู้ว่าดวงตัวเองมันดีอยู่ละก็หยุดให้หน่อยแล้วกันไหนหน่วยไลฟ์อนิเมะเวนการ์ดโอ้ไม่ไหวแค่ทุกวันนี้เล่น Last Stand ก็ไม่มีเวลาไปเล่นเกมอื่นละแถมเรียนอีกไม่ไหวอะ Last Stand อย่าเรียกว่าเล่นเลยเรียกว่า เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ดีกว่าขนาด เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ยังขี้เกียจเล่นเลยเฮ้ยอวตารไม่ออกจริงดิถ้าอีกหกสิบโลไม่ออกย้ายเซิร์ฟมานะห้าสิบตุ๊ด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 สี่สิบตุ๊ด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 สามสิบยี่สิบสิบโอ้ไปย้ายเซิร์ฟไปเกาะดูคุยดีกว่านี่เลยตัวหน้าเทมเป็ดเดี๋ยวไปสุ่มให้ตัวพัดก่อนแล้วกันเออว่ะแต่ก็อยากสุ่มโรบินว่ะสุ่มโรบินดีไหมโรบินนี่ก็หมดไปหลายอยู่นะเอออวตารก็มีท่าที่จะออกเลยวันเนี้ยพันโลเออเออนอนรอเดี๋ยวไปไม่ไหวละมันจะไหลเกินไปละว่าไม่ใช่ละสองพันโลไม่มีแม้แต่อวตารเนี่ยผมไม่ใช่ละแปลกๆละเซิร์ฟเนี่ยนะเซิร์ฟตุนพาเจ๊งนี่ดีกว่าไปเซิร์ฟกิจก็ต้องได้กิจดิอัดเละเลยไม่มีแม้แต่อวตารเลยเว้ยจะลงหอจะเอาไปลงหอขอละขอละจะเอาไปลงหอหมื่นแปดเริ่มจะได้แค่สามตัวจริงๆว่ะผมไม่หรอกเฮ้ยสองหมื่นเลยนะเว้ยมันต้องได้สักสิบตัวดิอะอย่างมากก็สิบตัวมันจะสามตัวจริงเหรอวะไม่หรอกเออคิดคิดเยอะเดี๋ยวมันก็มาแหละมันอาจจะมาแบบว่า หมื่นเจ็ดอีกสามตัวก็ได้เออ ตัวมันคงไม่เกลือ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 ขนาดนั้นหรอก ใครมันจะเกลือได้ตลอด ไม่มี น้อยสุดสามสูงสุดได้สิบดีๆน้องดีๆพูดดีๆพูดดีๆพูดจาให้เกียรติรีโหลดอะยี่สิบเคสามกินอืมดีๆพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆ พูดอย่างนี้คือไม่อยากได้ Battle Pass ฟรีใช่ปะ สุ่มตั้งนาน สุ่มตั้งนานไม่ได้อวตารโอ้ โหปวดว่ะ รอจังหวะเผลอเออรอจังหวะเผลอแบบว่า เดินแบบว่าเดินเดินไปแบบเติมลงเติมน้ำกันนะ เหมือนมันจะไม่เผลอตามป่ะ หรือว่ารัตแต่เขาไม่ชอบเพลงโพสมาโลนป่ะ เดี๋ยวเป็นหน่งมาโลน หรือโพสมาโลนมัน taste ดีไม่พอหรืออะไร สามารถออกมาถึงอวตาร เดอะบอสอยู่ไทยชอบฟังเพลงไทยออกเอาเด เกือบฟังเพลงไทยจงเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดจงเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ คำคมอะไรวะเนี่ย อย่าสนใครจงพุ่งชนเข้าหามันเออ ชอบว่ะ อันนี้คนที่ได้คนที่ไม่ได้ คนที่ได้โกเอมอนคนที่ไม่ได้ Nuaydon ผมว่ามันออกแน่นอน อะไรออกหมายถึงคนออกเกมหรือว่ากิจออกเกลือมีอยู่จริงอย่าพูดเป็นลางดิ ถึงมันจะรู้ผลก็แล้วเหอะแต่อย่าพูดเป็นลางเลย นี่มันก็ผ่านไป จะแปดพันแล้วนะไม่มีเบรกให้จริงๆเหรอเสนอวีโกเอมอนเหรอโอ้วีวีนั้นเขางกก็ดิ ได้แต่คนสุ่มอะดิ ได้แต่เจ้าของอะดิเคยเคยไปลองละเกลือคนเกลือไปที่ไหนมันก็เกลือเว้ยเข้าใจว่าแบบว่า คนเกลือพอไปอยู่เซิร์ฟนั้นปุ๊บเซิร์ฟนั้นก็เกลือเลย คนดวงดีไปอยู่เซิร์ฟไหนมันก็ดวงดีไง ของแบบนี้มันมันวัดกันไม่ได้ว่ะทำลายสถิติยี่สิบห้าสองกิจ เดี๋ยวมันจะโหดไปดิยี่ยี่สิบห้าเนี่ยหมื่นห้าได้สองกิจเนี่ยพอเออสถิติอ่ะอย่าทำลายเลยอย่างนั้นน่ะไม่เอาไม่ชอบขอทำลายสถิติได้กิจเยอะที่สุดในวันนี้ดีกว่าเออสถิตินั้นมันไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่ดิอย่าทำเลยนั้นน่ะ มันไม่เฟี้ยวหรอกทำแบบว่าหนึ่งวันได้สิบกิจอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวสถิตินี้น่าทำลายกว่าเยอะ งั้นถ้าคนเกลือมารวมตัวกันมันจะลบล้างยากอะดิ ก็คนที่ชื่อเขียวๆเนี่ยก็คือโยนเกลือมาให้หมดละ มันคือเคล็ดเว้ยคนที่ชื่อเขียวๆดวงดีหมดเลยไม่เชื่อถามได้ใช่ไหมใช่ไหมแพนใช่ไหมเมอร์ใช่ไหมโนใช่ไหมเนม ชื่อเขียวในดวงดีหมดทุกคนอะ สองพันสี่โลห้ากิจ กลับไปตายเซิร์ฟตัวเองก็ได้วะ ให้เจ้าของโรงงานเกลืออวยพร ให้เอามาในดวงดีอ้าว หมิ่นไง หมิ่นจัด บอกว่าเจ้าของโรงงานเกลืออวยพรแล้วไม่ได้ของดี ดูโนเนมนะเจ็ดร้อยสองกิจอ่ะอุ๊ยผิดตัว เอาซันจิกันซันจิกัน เอาซันจิได้อวตารกันนะ Can you see that I got be what I want what I want ทีเงี้ยออกเร็วนะ ต่อไปก็พวกตัวไฟฟอยเก่งปะที่ไม่ใช่เบนิมารุอ่ะมีตัวไหนดีปะไม่น่ามีปะหาต่อนะ ให้มันจบไปตัวเนี้ยจบจบไป หมื่นโล กิจสองตัว ตกตัวละห้าพันอีกแล้ว Very good
มันจะไม่ออกจริงเหรอวะ ไม่ออกจริงเดแบบจริงเดดูทรงเหมือนโปรเจกต์ลงหอเนี่ยมันจะได้พับวะ พับโปรเจกต์ลงหอ เกลือแบบนี้ มันจะให้อัปเดตละสองตัวจริงๆเหรอมันเนี่ย เออได้ทีก็จะได้ หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวนี้ เจ็ดพันปะแปดพัน หรือแปดพัน ปวดเฮดวะ โอเคกอลีได้แล้วเบนิมารุได้แล้วทัสึมิกิได้แล้ว ซาจิได้แล้วเจนอสได้ยังวะ จีนอสโอเคเจนอสต่อ เจนอสให้ไม่ได้อวตารจบไป โอเคอวตารพอ อวตารตัวที่เก้าต่อไป เช็ค list กัน ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโทชิโร่ โทชิโร่จำเป็นมากในการลงหอคอย อืมเอาไงดี เซเบอร์เออทำไมพิมพ์เซเบอร์มาวะ เซเบอร์ออกแล้วกัน หรือว่าเก็บไว้สุ่มอาร์นอตดีวะ อืมคิดว่าอาร์นอตจะเป็นธาตุไฟปะแต่ไม่น่าไม่น่าปะอาร์นอตเป็นธาตุมืดปะมันเป็นจอมมารนี่ คิดหนักเว้ยเปิด tier list เกมมันโอ้ยนี่มันยังไม่ tier list อัปเดตเลยนี่ว่า ดรูโน่มีแล้วทัศมีแล้วคิริโตะเก่งอ๋อคิริโตะเก่งเหรอวะมีใครใช้ไหม มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอกิวมีแล้วแกมมี่มีแล้วตัวนี้ไม่ได้สุ่มเพราะไม่ใช้ แบม ยังไม่ได้สุ่มแต่บุญจะมีไปทำไมโกฮังยังมีแล้วมีแล้วเออวะเจอุโนะฮานะอูโนะไม่ใช่อิโนะ อูโนะ เอตัวเอ็นอูโนะฮานะเออ อ่ะอวตารพอตัวนี้ โอ้ลิ เฮลแล้วตัวนี้นั่นออกกิจเธอแต่ตัวนี้ดีอยู่ไม่เป็นไรแต่มันตัว nerf ปะนี่ผิดตัวไปหน่อยวะก็ได้อยู่ งานหยาบเลย แล้วเป็นตัวไฟ <laughs> เป็นตัวไฟกิจแรงเดี๋ยววะที่ไม่ใช่กอลลี่อ่าเอาละทีนี้ตัวไหนต่อดี ที่ตกมาอุ้ยเป็นตัวแล้ว ตัวชิวะนี่ตัวเก่งปะไม่ใช่เดนวะเก่งปะปาโลโรบินเออโรบินโรบินโรบินพอแต่ส่วนตัวตัวทำให้กัน เออนั่นก็โรบินก็ได้ตัวเงินตัวท้ายจบๆไป ตัวเงินให้มันกิจให้มันจบๆไปไปโรบินตัวท้ายละตัวท้ายละหรือเปล่า เออมีโทชิโร่อีกตัวหนึ่งมาโรบิน กิจเท่านั้นที่ knock everything ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน ตอนนี้เล่นแนว ที ดี แบบไหนอยู่บ้าง เอ แอล เอส เกมเดียวนะครับแค่เกมเดียวก็ไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นละอันนี้เล่นอยู่สองเกมอะเกม Roblox กับ Counter สอง เล่นอยู่แค่นั้นอะ พอเบื่อ Roblox ก็ปล่อยฟาร์มไปลง Faceit ปั้นเวล Faceit พอ เซ็งกับเฟซอิท เบื่อเวลเฟซอิทปุ๊บ กลับมา Roblox ต่อ มีอยู่แค่นั้นวน loop อะ Valo ไม่เอา Valo เล่นง่ายเกิน เล่นแล้ว Valo เล่น ก็ที่เคยตีมคอนเทนต์นั่นอีกไงถึง rank Im ก็นั่นอะถึงละ เดือนเดียวจบ rank Im เกมมันง่าย มันไม่เหมือน Counter Counter มันกว่าอีก แถม Valo เติมไปก็ไม่ได้กำลงกำไรอะไรด้วย เติมไปมีแต่ขาดทุนเคาน์เตอร์นี่ ซื้อมีดกำไรรวยรวยรวยเคาน์เตอร์มีแต่เล่นกับรวย Valo มีแต่เล่นกับเจ๊ง แล้ว map เอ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 า map นั้นมันตามมันก็เหมือนที่เคยบอกไปก่อนนะถ้ามันเปิดแต่ยังทำอัปเดตช้าอย่างนี้ แถมมา remodel ใหม่ด้วยก็นั่นอะไม่มีใครเอาแล้ว อัพช้าแถม remodel มันก็กลายเป็นไอเกมเกมหนึ่งอะไอเกมชื่ออนิเมะแต่ไม่ใช่อนิเมะสักตัว ใครเล่นนะตั้งชื่ออนิเมะแต่ตัวละครไม่ไม่เหมือนอนิเมะสักตัวเลย นี่ นี่ ตัวนี้หากันโคตรยากสุ่มกันหมดหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านกว่าจะออก ขายกันตัวละสองร้อย <laughs> ตอนนั้นอุตส่าห์แบบทำนายไว้เล่นๆนะว่าแบบเออเห็นคนมาเปิดได้เยอะว่าจะตัวละห้าร้อยตอนนี้เหลือตัวละสองร้อยเละวะ ช่วงนี้ เอ วี มาแรงอ่ะรออะไรอะอัปเดตเขากำลังแบบยิ่งอัพมีแต่คอนเทนต์ใหม่ๆกลายเป็นแบบหัวรัก Tower Defense ใหม่ไปแล้วไอ้เวนการ์ดอะ มีแต่คอนเทนต์แล้วก็ ระบบเขาเรียกว่าระบบอะไรวะระบบยำอะระบบยำอะ ใครเคยกินยำปะ เอาอะไรมาไม่รู้ว่าใส่ยัดยัดรวมไปหมดอะ แล้วก็ไปนั่งอ่านเอาเองอะว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้ตัวอะไร combo อะไรอะมันเหมือนจะกลายเป็นแบบว่าพวก turn-based ไปแล้วนะเน้น combo คอมจอยอะบอลลัสยังเล่นตลอดไหมมันคุ้มที่จะลงไหม อยากหาอะไรอะ ถ้าจะหา mythic shard ก็ไป เอ เอฟ เค ประตูบีดดีกว่าถ้าถามว่า เอ เอฟ เค ประตูบีดทำไงไปดูช่องตูน่าเทมเป็ด หมดไปเท่าไหร่วะ ตอนแรกโรบินตอนแรกมีกี่โลนะมีใครได้ดูปะไม่ได้ดูจอเลยซื้อรหัสโฮยูนี้ตอนเกมเปิดมาสองไม่ได้ห่วงนี่ก็ซื้อรหัสไอ้ไปอะโทชิโร่และตัวท้ายตัวไว้ลงหอถ้าได้โทชิโร่ก็ไม่น่ามีตัวไหนที่จะสุ่มละเอาหน่าเงินทองของนอกกาย <laughs> ดูแล้วมันก็เจ็บว่ะเอางี้เงินสองพันเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราซื้อมาแล้วเล่นคุ้มอะถึงมันจะไม่คุ้มแล้วก็เถอะแต่ถ้าเราคิดว่ามันคุ้มแล้วอะที่เราเล่นมากี่เดือนวะสองเดือนถึงปะเอ สองเดือนเดือนละพันคุ้มเออคุ้ม คุ้มแล้วกำมัดเหมือนกันซื้อรหัสไอ้นี่มาเนี่ย unique เวจิโต้เนี่ยสองพันห้ากำแน่นเลยแต่ก็คิดว่าคุ้มแหละเล่นมาคุ้มละเล่นคุ้มสองพันห้าละ finally เออเดี๋ยวนะขอนึกก่อน ตัวไหนตัวที่สุ่มสุ่มมาแล้วโดนเยอะสุดวะตัวไหนวะตัวละหมื่น นั่นก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะเอารูปหล่อของเรา กิจเท่านั้น let's go ตอนนี้ เอ เอฟ เค อะไรคุ้มสุดอยากได้อะไรอ่ะ เน้น reroll ก็อิน แต่ถ้าเน้นของอื่นๆด้วยก็ late เพราะว่ามันยังมีอีเวนต์แพทริกเยอะโอ้โหได้เซนมาสองสามตัวว่าจะขายทิ้ง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่โชโทชิโร่ได้ อวตาร ตัวที่สิบตะกี้พูดถึงอะไรนะ แต่ใครอยากได้ pearl อยากได้ shard อยากได้ทุกสรรพสิ่งทุกอย่างในเกม ก็ ไปลง raid ซะ แล้วก็เอามาสุ่มไอ้ วงล้อไบโคเวอร์เนี่ย ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรแล้วนะ หมื่นสี่แล้วหรอ เฮ้ยแต่คุ้มอยู่นะรอบนี้หมื่นสี่ได้มาห้าตัว คุ้มปะวะ หมื่นสี่ห้าตัว คุ้มแหละ โอ้ยกิดหน่อยพี่ ผมจะเอาไปลงหอครับพี่ ผมจะไปลงหอครับพี่ ขอกิดให้ผมเถอะ ให้มันจบจบสักทีอะพี่ ให้อีกทีหนึ่ง หรือว่ามีมีตัวที่ยังไม่ได้สุ่มบัฟอีก นึกกัน ตัวที่ยังไม่ได้สุ่มบัฟมันยังไม่เป็นอวตาร ก่อนเปลี่ยนก่อน
โทชิโร่ต่อละช่างมันนะ คิดที่ไม่ออกคิดออกแค่นี้ เอ้ยไม่ใช่ มา กิดให้มันจบๆเลยนะพี่ผมขอละ ผมไหว้เลย ลงอะไรทำไมเยอะจังลงอินครับ โดนบิดไฮบิด ตัวที่สิบหกนี่ไม่ควรละอยากให้บัฟก๊อตหัวกอกิดก๊อตมีพลังฮะ เฮ้ย สิบเจ็ดนี่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวมันจะโกงไปเดี๋ยว โอ้โหถ้าบัฟบัฟก๊อตหรอโดนเดอะบอสบิดยูตาเออเนี่ยบิดจริง ลืมป่าวะแต่ก็ได้ทักไปถามเดอะบอสหน่อย แบบว่าพิมพ์ไปว่ายูตะแล้วก็ question mark ลืมจริงเลยเนี่ยเออวะ พูดถึงยูตะก็เพิ่งนึกได้เห็นบอกว่าจะอัพยูตะตั้งแต่อัปเดตไอ้นี่แล้วปะอัปเดตไอ้ วาเลนไทน์แล้วปะตอนนี้ช็อกโกแลตน่าจะเน่าแล้วมั้งนะยูตะ ซาสึเกะดีกว่านารูโตะไหมถ้าจะเอาไปลง โอ้ตัวนารูโตะยังมีคนใช้อยู่หรอ เออได้ที นั่นก็อยู่ที่หกตัวพอเนาะเออตัวที่เจ็ดไม่ต้องเอาหรอกเพราะถ้าได้ตัวที่เจ็ดเดี๋ยวต้องแจก Battle Pass ไม่อยากแจกละ <laughs> เก็บไว้สุ่มให้อาร์นอสดีกว่าเดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มอัปเดตหน้าดูแค่ว่าเป็นแค่อาร์นอสตัวเดียวแต่ไม่รู้เป็นอัปเดตอะไร สุทธิ วันนี้เท่าไหร่วะหมื่นหมื่นอะไรหมื่นหกเหรอถูกป่ะหมื่นหกปะ หมื่นหกได้กิจมาหกตัว ตกตัวเท่าไหร่วะ
ตกตัวละสองพันหกเลยเหรอ นวม แต่ก็แต่ก็คุ้มอยู่แหละมั้งเออ ก็ก็ยังยังได้อยู่แหละเออยังยังถูไถได้อยู่ เอ เอฟ เค กี่วันหรอ ก็ตั้งแต่คลิปคุรุมิอ่ะ ก็ เอ เอฟ เค ยาวเลยไม่ค่อยได้สุ่มเลย เหลือคลิปคุรุมิก็สุ่มเล่นๆไปอีกหมื่น roll มั้งคุรุมิก็ฟาร์มมาอีกแล้วก็สุ่มได้อีกหมื่นหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บยาวจนถึงวันนี้เลย เหลืออะไรนะเหลือ quest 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 ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอีโวชูอีโวชูน้ำปั้นชูก่อน ชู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 บิดูวาไปตัวแรกชูอีโวมับปึ๊บอะเดนแล้วก็อีกลายหนึ่งตะดามับต่อไปเหลือ quest เบนิมารุปั้น stat ก่อนลืมฟาปึ๊บตะดาปึ๊บครบยังโอเคครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตะดาชินระอีโวเป็นร่างกอลี่ตะดาเรียบร้อย บับกิตกอเลียสเห็นแล้วมันชื่นใจว่ะแบบทั้งแถวกิตอะกิตทั้งแถวอะเห็นแล้วมันชื่นมื่นชื่นใจว่ะหรือว่าสุ่มบับลองให้เบนิดีวะพี่ว่าน้อยจะมาเป็นกอลลี่ มันก็ควรเป็นกอลลี่นะในบทบาทของมันนะแต่กอลลี่มันเพิ่งมาดิชิล่ามันมาทุกสองอัปเดตอะก็เสียใจด้วยอานอสไม่ได้ใช่กอลลี่หรือเปล่าเดอะบอสมันคงไม่ทำเหมือนตอนอัปเดตดีโอหรอกเนาะที่แบบว่าหนึ่งอัพหนึ่ง god อย่างเงี้ยมันจะมีช่วงช่วงไหนวะช่วงที่แบบฟิตๆเลยอะแต่มันจะมี god ตัวอะไรตัวแรกนะเอสคานอร์ซูกุนะพอซูกุนะหลังอัปเดตซูกุนะเสร็จปุ๊บเอาดีโอมาต่อเลยแล้วเป็น godly limited เกมมันคงไม่ทำแบบคึกๆอย่างนั้นหรอกเนาะเดี๋ยวนะหรือเปล่าหรือไม่แน่แต่แต่ตัวมันมันควรเป็น godly มากเลยนะเว้ยอานอสอะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเหมือนคุรุมิก็ได้อะแบบแบบคุรุมิอะอาจจะเป็นตัวให้ลงอะไรสักอย่างเพื่อเป็น limited ก็ไม่แน่ก็รอดูเดี๋ยวอัปเดตเดี๋ยวก็รู้กันเองถ้าคือเกินผู้เล่นใหม่ตามไม่ทันอย่าว่าแต่ผู้เล่นใหม่เลยผู้เล่นเก่าก็ตามไม่ทันเอาจริงเกมนี้แทบไม่แตะเลยมาแตะมาก็แค่เนี่ยเปิดเปิดเกมมาสุ่ม reroll พอสุ่มเสร็จก็พอกลับไปฟาร์มต่อแค่นั้นไม่ได้แตะเลยเกมเนี้ยไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะมันมันรู้สึกว่ามันสนุกแค่เนี้ยสนุกแค่แบบฟาร์ม roll มาสุ่มอ่ะส่วนตัวนะส่วนตัวพอไม่สุ่ม roll ปุ๊บมันก็จะแบบเปื่อยๆนะมันจะแบบทำอะไรดีวะอัปเดตก็ไม่มีตัวก็ครบแล้วทำอะไรดีวะอานาโคตรโหดเลยขอร้องอย่าทำมากลางนะเฮ้ยดูอย่างคุรุมิดิคุรุมิก็เก่งนับว่าเก่งได้ปะคุรุมิก็เก่งเนี่ยคุรุมิไปตั้งสาม skill นะอานอสมาทำอะไรได้นะหัวใจเต้นตึบตับปะถ้าจำไม่ผิดจำได้แค่ว่าสั่งคนตายได้เลยรู้แค่นั้นอาจจะมี skill เขาเรียกอะไรนะ instant kill ก็ได้เอออาจจะเป็นเหมือนอันนี้ปะ ลุกวะ ดีปะ อาจจะเป็นเหมือนตัวนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ ก็รอดู ถ้วยได้ไหมอะพี่ตอบมันก็ดีแหละแต่ถ้วยมันดีกว่าดิ ไม่อยากใช้วะ ก่อนไหมอืมกดก่อนไว้ อยู่ฮาบานต้องด้วยเหรอ เออเอาเอาลงทัวร์ลงทัวร์สลับลงทัวร์ พี่ตุ้ยผ่านสอง เย้เสียมาเยอะไหม เซฟได้